วันนี้เราก็อยู่กับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางด้าน Art and Design มากๆแห่งหนึ่งของ Birmingham นะคะ คณะที่ดังที่สุดและคณะที่แข็งที่สุดใน BCU นะคะ ก็คือ Faculty of Art Design and Media นะคะ ลองดูข้างในค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทางด้าน Art and Design มากๆแห่งหนึ่งของ Birmingham นะคะ นั่นก็คือ Birmingham City University นั่นเองสำหรับ Birmingham City University เนี่ยคะ เราจะมาดูกันว่า Facility ต่างๆของเขาที่บอกว่าเด่นทางด้าน Art Design เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ คณะที่ดังที่สุดและคณะที่แข็งที่สุดใน BCU นะคะ ก็คือ Faculty of Art Design and Media นะคะ ซึ่งคณะนี้เป็นคณะที่น้องๆ หลายๆ คนต้องชื่นชอบแน่เลยค่ะ สายอาร์ตทุกคนนะคะ เตรียมตัวดูให้ดีเพราะว่าต้องถูกใจกันแน่ๆ ค่ะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Birmingham City และเรากำลังอยู่ที่ Architecture Faculty นะคะ ซึ่งที่ที่เราอยู่ตอนนี้จะโฟกัสเฉพาะ Art and Design เท่านั้น เรามาลองดูกันว่า Facility ของที่นี่เป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนที่เป็น Fashion and Textile นะคะสำหรับน้องที่สนใจทางด้านนี้นะคะ วันนี้เราพามาดู Facility ของที่ BCU แล้ว ซึ่ง Facility ดีมาก ๆ ค่ะ ตอบโจทย์น้อง ๆ ทุกคนที่อยากจะเรียนต่อทางด้านนี้มากจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวลองดูข้างในค่ะ ค่ะ และที่นี่ก็คือ Radio Studio ของที่ BCU นะคะ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆมืออาชีพมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าเกิดน้อง ๆ คนไหนสนใจอยากจะทำงานทางด้านนี้ หรืออยากจะเรียนต่อทางด้านนี้ อย่าลืมติดต่อพี่ๆ IEC มานะคะ